สำนักงานทรัพยากรน้ำแจ้งเตือน สิบถึงสิบสาม พฤษภาคมนี้ หลายจังหวัดหลายพื้นที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมขัง น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากนะครับ โดยพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมขังได้แก่ นนทบุรีนะครับ อำเภอเมือง บางใหญ่ บางกรวย และปากเกร็ด ปทุมธานี อำเภอลำลูกกา และคลองหลวง สมุทรปราการ อำเภอเมือง บางพลี บางบ่อ และพระสมุทรเจดีย์ รวมถึงกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนภาคเหนือนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปายและปางมะผ้า จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่แตง เชียงดาว เวียงแหง พร้าว แม่อาย ฝาง ชัยปราการ จอมทอง สะเมิง แม่วาง แม่ริม จังหวัดเชียงราย อำเภอเมือง แม่ฟ้าหลวง แม่สลวย แม่สาย เชียงแสน เทิง พาน จังหวัดพะเยา อำเภอเมือง แม่ใจ ภูกามยาว ดอกคำใต้ เชียงม่วน จังหวัดลำปาง อำเภอสบปราบ วังเหนือ งาว เกาะคา จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอท่าปลา ฟากท่า จังหวัดแพร่ อำเภอเมือง สองร้องกวาง หนองม่วงไข่ จังหวัดน่าน อำเภอนาน้อย นาหมื่น จังหวัดพิษณุโลก อำเภอวังทอง ชาติการ นครไทย จังหวัดสุโขทัย อำเภอเมือง กงไกรลาศ คีรีมาศ จังหวัดกำแพงเพชร อำเภอขานุวรลักษบุรี บึงสามัคคี จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอแม่วง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย อำเภอเมือง เชียงคาน ภูกระดึง ผาขาว ภูเรือ จังหวัดบึงกาฬ อำเภอปากคาด จังหวัดหนองคาย อำเภอเมือง รัตนวาปี จังหวัดชัยภูมิ อำเภอเมือง คอนสาร บ้านเขวา จัตุรัส จังหวัดมหาสารคาม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดนครราชสีมา อำเภอคง บ้านเหลื่อม จักราชพิมาย จังหวัดสุรินทร์ อำเภอปราสาท กาบเชิงสังขะ จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเขื่องใน สำโรง ภาคตะวันออก จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอเมือง บ้านโพ จังหวัดสระแก้ว อำเภอคลองหาด อรัญประเทศ จังหวัดชลบุรี อำเภอเมือง ศรีราชา จังหวัดจันทบุรี อำเภอคิชกูฏ มะขาม จังหวัดตราด อำเภอบ่อไร่ เขาสมิง ภาคใต้ จังหวัดชุมพร อำเภอสวี หลังสวน จังหวัดระนอง อำเภอกะเปอร์ สุขสำราญ จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเกาะสมุย ดอนสัก กาญจนดิษฐ์ จังหวัดพังงา อำเภอเมือง คุระบุรี ตะกัวป่า เกาะยาว ท้ายเหมือง จังหวัดกระบี่ อำเภอคลองท่อม เหนือคลอง จังหวัดภูเก็ต อำเภอเมือง กะทู้ จังหวัดตรัง อำเภอวังวิเศษ จังหวัดนครศรีธรรมราช อำเภอขนอม สิชล นพพิตำ จังหวัดสตูล อำเภอละงู ควนกาหลง ทุ่งว่า จังหวัดยะลา อำเภอยะหารามัน จังหวัดนราธิวาส อำเภอเจาะไอร้อง สุไหงปาตี สุไหงโกลก และแว้งนะครับ นี่คือพื้นที่จังหวัดเสี่ยงภัย น้ำท่วมขัง น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบสาม พฤษภาคมนี้ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ แจ้งเตือนโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับ